สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ โห ทุกคนพี่กำลังจะบอกว่า ช่วงนี้นะอยุธยาอากาศดีมากจริงเลยค่ะเนี่ย ตอนนี้ ที่กำลังรอนะคะ รอรถมารับจะไปสถานที่ที่จะพาทุกคนไป ก็อย่างที่บอกนะคะพอดีเมื่อวานเนี้ย เวลามันไม่ได้นะคะ ไปแล้วเราก็ไม่ค่อยอยากจะรีบๆลนๆในการที่จะไปนะคะ แต่ว่าถ้าไปที่นั่นเนี่ยมันต้องใช้เวลาละเมียดนะคะ แล้วก็เดินดูให้มัน ทั่วๆให้สมกับความสวยงามของสถานที่เหล่านั้นนะคะ แต่ว่าเหตุผลก็คือว่าเนื่องจากกี้เคยไปมาแล้วหนึ่งรอบ แต่ตอนนั้นคือเราอาจจะยัง <laughs> ไม่เขาเรียกอะไรนะ ยังไม่ค่อยจะ ไอ้นี่เท่าไหร่ยังไม่คล่องเท่าไหร่อ่ะประมาณนี้นะคะ แต่คราวนี้ข้อมูล มีข้อมูลแล้วก็มีเรื่องที่จะ พาไปเที่ยวแล้วก็พูดคุยกับทุกคนในสถานที่ตรงนั้นที่เราจะพาไปนะคะ แต่ว่าที่ว่า บางคนน่ะอาจจะยังไม่เคยไปตรงนั้นแหละนะคะแต่หลายคนอาจจะเคยไปแล้ว แต่ว่ามันสวยมาก แล้วก็ตรงนี้ที่กำลังยืน หมุนไปหมุนมาอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนจำได้ ตรงนี้มันจะเป็นย่านตรงเขาเรียกว่าอะไรนะตะแลงแกงเก่าใช่ไหม ตะแลงแกงเก่าแต่ปัจจุบันนี้มันไม่มีแล้วนะตะแลงแกงนะคะมันเป็นถนนมาหมดแล้วนะคะ แล้วก็ พอมาตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้พี่ได้เห็นวิวทิวทัศน์ของบริเวณโซนนี้ได้แบบเต็มเลย เพราะตอนแรกกะว่าจะไปตรงใกล้ๆนะคะ ไปดูที่เขากำลังตั้งเวที ทุกคนได้ยินเสียงไหมฮัลโหลหนึ่งฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ <laughs> ได้ยินไหมตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเฮ้ยกูวัดพระราม วัดพระรามตรงนู้น เห็นไหมคะ วัดพระรามตรงนู้นนะคะ แล้วก็ ตรงบริเวณตรงเนี้ยมันจะมีวัดอยู่วัดหนึ่งชื่อว่าวัดเกตุก็คือตรงนี้นี่ เห็นไหมคะนี่วัดเกตุ วัดเกตเกตเกตนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ข้างหลังตรงนู้นก็เป็นคุ้มขุนแผน เห็นไหมนั่นน่ะ เรือนไม้ตรงนั้นน่ะเป็นคุ้มขุนแผนใช่ป่ะแล้วตรงนี้มันก็เป็นศาลาท่าน้ำ ที่กำลังคิดอยู่ว่าอยากให้ทางจังหวัดเขามา ปูไม้ข้างล่างให้มันดีๆจังเลยเนาะ แล้วก็ทำศาลาเนี้ยให้มันเป็นศาลาที่สำหรับลงไปนั่งได้อะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกค่ะทุกคนว่าเท่าที่กี้ดูเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่าฐานนะมันเหมือนเป็นปูนไปหมดแล้วมั้ง เป็นการก่ออิฐไปหมดแล้ว ไม่ได้เป็นลูกบวบ ใช่ไหมหลายคนอาจจะไม่รู้จักลูกบวบใช่ไหมลูกบวบคืออะไรลูกบวบมันก็คือไอ้ไม้ลวกใหญ่ๆเอ้ยเรียกไม้ลวกไม่ได้ไม้ลวกก็คือไม้ลวก ลูกบวบก็คือไม้ไผ่ลำใหญ่ ๆ ที่เขาเอาไปยัดไว้ใต้ตามแพหรือว่าตาม อะไรบางอย่างที่ต้องการให้มันลอยน้ำอ่ะนั่นแหละเขาเรียกว่าลูกบวบนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยมันจะต้องยัดลงไปตรงใต้แพตรงนั้น เพื่อที่จะให้แพเนี่ยมันลอยน้ำแต่อย่างที่บอกว่ามันต้องยัดให้สมดุลนะคะมันถึงจะลอยแบบไม่โค้งไปเคงมาได้แต่คาดว่าถ้าเกิดเขาจะทำจริงๆเขาคงน่าจะทำให้มันเป็นถาวรมากกว่า ไม่งั้นถ้าเป็นลูกบวบเนี่ยมันโค้งไปโค้งมาได้ใช่ป่ะมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้สมมติถ้าเกิดว่าน้ำหนักมันไม่ balance อะไรประมาณอย่างเงี้ยที่กำลังคาดหวังอยู่นะคะว่าเขาน่าจะทำตรงนี้และที่อยากให้เขาทำด้วย นะคะ อยากให้มีคนแบบมาตรงนี้แล้วก็จะได้มีที่นั่งตรงนี้ด้วยนะคะเพราะบางทีบริเวณตรงนี้นะคะมันเป็นจุดที่มันอยู่ทางด้าน ข้างๆวัดเกตุเนี่ยนะคะทุกคน มันเป็นคล้ายเหมือนเป็นสวนหย่อมอะนะคะบางทีมันก็ อาจจะ มันก็นั่งได้แหละแต่ว่าถ้ามันมีศาลานั่งได้อีกหน่อยมันก็จะดี <laughs> เปล่านะอันนี้ก็พูดเฉยๆนะคะพูดลอยๆไม่ได้บอกใครเป็นการส่วนตัวนะคะแค่อยากให้มันสวยๆเท่านั้นเองนะคะแล้วก็อันนี้เป็นวัดเกตุใช่ไหมเราจะไม่เดินขึ้นไปแล้วค่ะทุกคนนะคะเพราะว่าตอนนี้กี้กำลัง ดื่มด่ำกับธรรมชาตินะคะแล้วที่สำคัญสถานที่เหล่านี้เราไปกันหมดแล้วนะคะ วันนี้อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์หรือว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยตลอดเดือนนี้ เราจะมาอยุธยากันแบบ ไม่ได้เจาะลงไปลึกๆในสถานที่ที่เคยไปแล้วก็จะไม่ลงไปแล้วนะคะอาจจะไปแค่ไปแบบโฉบๆดูอะว่าเขามีงานอะไรตรงไหนให้เหมือนไปรู้ว่าเขาทำอะไรบ้างแต่ว่าถ้าบางสถานที่ที่ยังไม่ไปก็จะมีการแบบ ลงให้ชมอยู่เรื่อยๆนะคะบางที่ที่ยังไม่ได้ไปอะไรประมาณอย่างเงี้ย อากาศดีจังเลยค่ะทุกคน ลมพัดตลอดเวลานะคะ ถึงขนาดตอนนี้ลมอาจจะไม่พัดผมอาจจะไม่ปลิวใช่ไหมแต่ว่า มันอากาศมันดีอะเพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะแล้วก็ตรงแถวๆเนี้ยต้นหมากรากไม้มันเยอะนะคะตรงเนี้ยต้นใหญ่มากเลยต้นอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน เนี่ยใหญ่มากเลย เห็นไหมแต่ว่าสู้ต้นนั้นไม่ได้ต้นนั้นใหญ่กว่า เห็นต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้นะคะทุกคนมันทำให้กี้นึกถึงไอ้ต้นไม้ที่อยู่ข้างเจดีย์พระสุริโยไทย ตรงวัด ทางด้านฝั่งตะวันตกของกรุงศรีเราเจดีย์พระสุริโยไทยทุกคนนึกภาพออกปะ ข้างๆมันจะมีต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้แหละใหญ่ใหญ่เลยแหละใหญ่เลยแหละเพราะว่าตอนที่มันหักโค่นไปเนี่ยกี้เห็นในส่วนของรากมันอะโอ้โหแบบทุกคนคิดดูขนาดรากมันลึกขนาดนั้นอะมันยังหักโค่นลงไปได้เลยอะไม่ธรรมดานะเขาบอกว่าลมมันพัด ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าตอนที่มันล้มเราก็ไม่รู้ไงที่ไปถึงที่ผ่านไปตอนที่มันล้มไปแล้วแต่โชคดีนะคะที่ตอนที่เราไปวัด เราไปแถวๆนั้นอ่ะที่ได้เก็บเป็นทั้งภาพนิ่งนะคะแล้วก็วิดีโอเอาไว้เกี่ยวกับเจดีย์พระสุริโยไทย ก็เลยจะได้เก็บภาพต้นหมากรากไม้เอาไว้ค่ะเพราะอย่างที่บอกนะคะว่า หลายคนที่ติดตามกี้มาตลอดนะคะตั้งแต่แรกเริ่มกันมาเลยเนี่ยจะรู้ว่าคือกี้เป็นคนรักต้นไม้มากอ่ะ แล้วมีความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากทำลายมันขนาดแถวบ้านกี้อะนะ คุณลุงที่เป็นเจ้าของที่นาน่ะแกมาตัดต้นไม้ของแกแท้ๆนะคะ กี้ยังเดินไปถามแกเลยบอกว่าลุงจะตัดต้นไม้หมดเลยเหรอคะลุงบอกว่าอ๋อไม่ตัดหรอกลูกตัดแค่บางอันที่มันแบบแกจะเอาไปเผาถ่านหรือแกจะเอาไปทำธุระอะไรของแก คือเรามีความรู้สึกว่าเราผูกพันกับต้นไม้อะไรประมาณนี้แต่อย่างที่บอกนะคะว่าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ใช่ทรัพย์สินของเราหรือว่ามันของของเราน่ะกี้ก็ได้แต่พูดไปเท่านั้นแหละนะคะแต่เพียงแค่ว่า เรารู้สึกว่าต้นไม้มันให้ร่มเงาอะเวลาอยู่ใกล้ต้นไม้แล้วมันรู้สึกว่าเหมือนชีวิตมันได้อยู่ใกล้กับธรรมชาติจริงๆจังๆอะไรเงี้ยมันรู้สึกดี สมัยก่อนกี้ไม่รู้ว่าไอ้ต้นหมากรากไม้พวกนี้มันมีเยอะขนาดนี้หรือเปล่านะคะทุกคนนึกภาพออกไหมว่าสมัยก่อนที่เนี่ยมันเป็นพระราชวังมันเป็นเขตของอยุธยาทั้งหมดใช่ไหม มันจะมีในส่วนของเนี่ยวัดวาอารามต่างๆพระราชวังพระที่นั่งนู่นนี่นั่นต่างๆนานาถึงแถวเนี้ยยิ่งแถวเนี้ยนะคะมันเป็นตะแลงแกงเก่าใช่ไหมนั่นหมายความว่าแถวเนี้ยมันจะต้องเป็นตลาดเป็นชุมชนขนาดใหญ่สมัยกรุงศรีเพราะฉะนั้นในยุคนั้นน่ะมันอาจจะไม่มีต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้เนี่ยไอ้ต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้มันอาจจะไม่มีก็ได้ถูกไหมแต่เพียงแค่ว่ามันมามีในชั้นหลังแต่ว่าคิดดูว่า400กว่าปีรวมกรุงศรีรวมรัตนโกสินทร์ตอนนี้เข้าไปก็อีกเท่าไหร่ละเกือบ700ปีเข้าไปเนี่ยของอยุธยาเนี่ย ถ้าเขามาปลูกตอนช่วงนั้นจริงๆมันก็คือ 700-800 ปีแล้วถูกไหมแต่ถ้าหลังจากนั้นก็ประมาณ 200-300 ปีประมาณนี้ต้นไม้พวกนี้นะคะซึ่งมันก็ ใหญ่โตมันก็อยู่แบบวันนานแล้วอ่ะเสียดายเท่านั้นเองอะค่ะแต่ถ้ามันจะต้องโดนหักโค่นไปด้วยธรรมชาติอย่างเช่นว่าพายุแรงแล้วหักโค่นรากมันไปเราก็คงจะทำอะไรมันไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ <laughs> จริงๆแล้วอะอยากจะแบบว่าพามาชมธรรมชาตินะคะแต่ว่าอย่างที่บอกบางทีก็แอบมีแบบพูดเรื่องส่วนตัวหรือว่าความคิดส่วนตัวลงไปเหมือนกันนะต้องขอโทษทุกคนนะคือกี้ก็เป็นอย่างนี้แหละนะคะบางทีเรารู้สึกว่า คือถ้าให้กี้เลือกได้กี้คงไม่อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเดินไปข้างหน้า มันไปเร็วขนาดนี้ไง เนาะเราอาจจะเป็นคนเจนเก่าอะนะคะแต่เพียงแค่ว่าเราเข้าใจในเรื่องของความทันสมัยแต่ว่า อะไรที่มันเร็วเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีเสมอไปกี้เป็นคนยุคเก่า แล้วก็ เป็นคนที่สนใจเรื่องใหม่ๆเหมือนกัน แต่แค่รู้สึกเสียดายกับอะไรต่างๆนานาที่มันเคยอยู่มานานในเกตุงของมันแล้วก็สุดท้ายมันอาจจะไม่ได้อยู่แล้วอะเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนก็ดูบรรยากาศไป ที่กำลังจะบอกว่าตรงนู้นนะคะมันมีสระแปดเหลี่ยมตรงนั้นเห็นไหมคะหลังวัดเกตอะ ตรงนั้นนะคะอยู่บริเวณตรงนั้นอะ สระตรงนั้นเนี่ยนะคะมันมีทางลงไปนะคะแล้วก็จากข้อมูลการขุดค้นพบเนี่ย เขาบอกว่าตรงนั้นอ่ะมันน่าจะเป็นบ่อน้ำสำหรับ พิสูจน์สัตว์นะคะคล้ายๆเหมือนกับว่าเวลาที่มีการตัดสินคดีความต่างๆหรือว่ามีการจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยเขาจะให้นักโทษลงไปในบ่อนั้น นะคะแล้วก็มีการแบบ ดำน้ำลงไปกั้นหายใจ <laughs> มันทำให้กี้นึกถึงเรื่องอะไรหรือว่าพี่กี้เคยพูดกับทุกคนอะตอนนั้นที่เราไปคุยกันตรงถนนหน้าวังตรา แล้วกี้พูดถึงเรื่องว่ามันมีสมัยก่อนมันมีเรื่องกฎหมายนู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย สมัยก่อนเนี่ยนะคะอ๋อกี้พูดถึงวัดธรรมิกราชเพราะว่าถนนว่าวังตามันอยู่ใกล้วัดธรรมิกราชใช่ไหม กี้บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาตัดสินอะมันไม่ได้มีกฎหมายแบบอย่างทุกวันนี้มันไม่ได้มีศาลชั้นต้นชั้นฎีกาอุทธรณ์อะไรเงี้ยมันไม่มีแบบนี้ มันเป็นแบบเหมือนกับว่ามีคนเป็นลักษณะเหมือนเป็นข้าราชการของทาง หน่วยของราชของหลวงอ่ะ อาจจะมีแบบมีหน้าที่แบบตำรวจตรวจตาตัดสินคดีแต่มันไม่ได้มีพิสูจน์หลักฐานอะไรอย่างทุกวันนี้ที่เรามีกันถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยสมัยก่อนก็จะมีการไปสาบาน เศียรวัดธรรมิกราชเนี่ยเป็นที่ที่หนึ่งที่มีการไปสาบาน แล้วเขาบอกว่า มันมีความศักดิ์สิทธิ์มากถึงขนาดว่าถ้าใครแบบ ไม่ดีจริงอ่ะคุณจะต้องตายตกไปตามกันศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็พอมีการย้ายไปไว้ที่วังจันทร์เกษมนะคะแล้วสุดท้ายมาอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาเนี่ยความศักดิ์สิทธิ์ก็น้อยลงแต่ตอนที่อยู่ในที่เดิมของเขาอ่ะในวิหารหลวง วิหารเก้าห้องที่วัดธรรมิกราชอ่ะเขาบอกมีความศักดิ์สิทธิ์มากอะไรเงี้ยแล้วกี้ก็ยังบอกกับทุกคนเลยว่าสมัยก่อนถ้าคนแถไม่เก่งเนี่ยสงสัยก็คงจะต้องตายฟรีกันไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นึกภาพออกไหมคะเราก็เลยทำให้เรานึกถึงตัวเนี่ยบริเวณตรงจุดเนี้ยค่ะที่เป็นสระน้ำตรงเนี้ย สมมติว่ามีคนดำน้ำไม่เก่งอ่ะแล้วเกิดว่าเขาไม่ได้โกหกหรือเขาพูดไม่เป็นอย่างเงี้ยก็คงมีคนตายโดยบริสุทธิ์เนี่ยไปไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันนะคะในยุคสมัยนั้นอ่ะแต่มันก็ไม่แปลกหรอกเพราะสมัยนี้มันก็เป็นแบบนั้น <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเนี่ยแม่บางทีชอบแบบอินไงชอบอินก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนสัตว์โลกก็ต้องย่อมเป็นไปตามกรรม นะคะทุกคนก็มีกรรมเป็นของตัวทั้งนั้นแหละนะคะตามนั้นแหละค่ะไปค่ะทุกคนเดี๋ยวกี้จะพาทุกคนไปสถานที่ที่เราจะไปกันสำหรับวันนี้จะไปที่ไหนติดตามชมนะคะกี้จะบอกว่าวันนี้กี้เหนื่อยๆยังไงไม่รู้เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ารองเท้ามันยังกัดอยู่อะ คือจริงๆอาจจะต้องใส่อีกคู่หนึ่งมันก็จบใช่ไหมแต่มีคนบอกกี้ว่ามึงต้องใส่ให้ชิน มึงใส่สัก 3-4 วันเนี่ยมันก็จะไอ้นี่เพราะว่าคล้ายๆเหมือนปลายเท้ามันจะบีบๆหน่อยนึงนะคะแต่ได้อยู่ไม่เป็นไรอาจจะเป็นเพราะอากาศมันหนาวด้วยไงมันก็เลยแบบทำให้วัสดุต่างๆมันไม่ยืดตัวมากเท่าที่ควรถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยป่านนี้สบายๆแล้ว แต่ก็ดีกว่าเมื่อวานเยอะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานที่ที่เราจะพาไป กี้มั่นใจว่าทุกคนจะต้องชอบแน่เลยเพราะว่าที่นั่นสวยมากนะคะเพิ่งจะมีภาพนี้ลงไปในมิวสิกวิดีโอ เพลงหนึ่ง นะคะที่หลายคนก็คงเคยได้ยินแล้วเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่เขาพาไปเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนั้นเลยค่ะเจอกันค่ะ